การตรวจไข่พยาธิ การตรวจไข่พยาธิด้วยวิธีลอยตัวธรรมดา หนึ่ง นำอุจจาระหนึ่งกรัมใส่บีกเกอร์ ละลายในน้ำตาลอิ่มตัว ยี่สิบ มิลลิลิตร ในบีกเกอร์ คนให้อุจจาระละลายให้มากที่สุด สอง กรองอุจจาระที่ละลายดีแล้วด้วยผ้าก๊อซลงในบีกเกอร์อีกใบหนึ่ง สาม เทสารละลายอุจจาระที่กรองได้ลงในหลอดแก้ว จากนั้นค่อยๆเทน้ำตาลอิ่มตัวจนสารละลายที่ปากหลอดแก้วนูนสูงขึ้น สี่ วาง cover glass ลงบนพื้นผิวของสารละลายอุจจาระที่ปากหลอดแก้ว วางลงไปตรงๆ ระวังอย่าให้มีฟองอากาศอยู่ใต้ cover glass ห้า ตั้งหลอดทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ไข่พยาธิจะลอยขึ้นมาติด cover glass หก นำ cover glass แปะลงแผ่นสไลด์ เจ็ด นำแผ่นสไลด์ไปตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ การตรวจไข่พยาธิด้วยวิธีลอยตกตะกอนนอนก้นธรรมดา หนึ่ง นำอุจจาระหนึ่งกรัมใส่บีกเกอร์ ละลายในน้ำเกลือนอร์มัลในบีกเกอร์ คนให้อุจจาระละลายให้มากที่สุด สอง กรองอุจจาระที่ละลายดีแล้วด้วยผ้าก๊อซลงในบีกเกอร์อีกใบหนึ่ง สาม เติมน้ำเกลือนอร์มัลลงในบีกเกอร์เพื่อให้ตะกอนอุจจาระแขวนลอย สี่ เทสารละลายอุจจาระในหลอดพลาสติก ตั้งทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที เพื่อให้ไข่พยาธิตกตะกอนลงบนก้นหลอด ห้า เทส่วนใสทิ้งจนถึงเหนือระดับตะกอนเพียงเล็กน้อย หก เขย่าตะกอนให้เข้ากันดี นำน้ำยาแขวนตะกอนหยดลงแผ่นสไลด์ หนึ่งถึงสอง หยด ปิดด้วยคัฟเวอร์กลาส เจ็ด นำไปตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ ชนิดของพยาธิได้แก่ พยาธิตัวกลม พยาธิตัวตืด และพยาธิใบไม้ สัตว์ที่ติดพยาธิจะมีอาการดังนี้ เบื่ออาหาร ซูบอม ถ่ายเหลว เสียชีวิต โลหิตจาง การรักษาและการป้องกัน หนึ่ง หมุนเวียนแปลงหญ้าและมีแหล่งอาหารสำรอง สอง ให้ยาถ่ายพยาธิเป็นการรักษาและป้องกัน สาม ปล่อยให้สัตว์กินหญ้าใกล้แหล่งน้ำ และ สี่ ส่งตรวจอุจจาระเป็นประจำ